อ่าสวัสดีครับพี่หลวงเถงอ่าพี่หลวงเถงว่างไหมครับคืนนี้
ปันพื้นหลาเมือง
ตาพี่หลวงเถงว่างไปฟังสวดกันนะลองนะที่บ้านผมนะ
นี่เคยตายหลาวันซบเคยหลาบันซัว
หันศพผมนี่
ไอ้ไรก็ว่า หรือว่ามึงไม่ตายตีนี่กูกล้ำอยู่นี่หัวยัง ตัวอุ่นยังเป็นคนเลยมึงเคยตายก็
ว่าผมจัดอ่านศพอ่าคือว่าหลวงหน้าหลวง คือว่าจัดอ่าตอนที่ยังเป็นนั่นก็ใช่ไหมคนไปก็เราเราได้เห็นเราได้พบ เตือนช่วยอ่านเต่าไรผมก็ได้รู้อ่าใช่ไหมผมก็ได้ช่วยครับทุก ตึงเตือนไปอ่านผมนี่คือเตือนได้บุญไม่ใช่อิดก็ใช่ไหมเตือนสนิทกับผู้ตายเตือนก็ได้นั่งคุยกับผู้ตายก็ใช่ไหมแล้วแน่นอน
นั่นปันพลื้อลาวแต่แปลกแปลกทำไมนี่กูแหละอ้าว
อ้าวแล้วไปอ่านรอบตีรอบออกมาดับแขกเองไม่ดีวะเออหลวง ตึงทีนี้รอบตีตายแล้วไม่เคยมีใครออกมาดับแขกสักทีถ้าออกมาสักทีก็วิ่งกันป่าลาบ พยานรอบผมมีโจกมีลาบหลวงเออปลอดเศรษฐกิจมันไม่ดีผมจะอ่านรอบหลวงหน้าเตือนช่วยเต่าได้ผมได้รู้เวลาเตือนตายผมได้ช่วยทุก
อะไรไรไหม